สวัสดีนะคะ นี่เป็นสมุดที่เราเหลือใช้ค่ะ ดึงออก อ่า พื้นสีดำเห็นชัด หลังจากนั้นพับครึ่งค่ะ พับครึ่งอย่างนี้ ตัดออกจากกันค่ะ ใช้แค่หนึ่งแผ่นนะคะ ใช้แค่ซีกนี้ พับครึ่งอีกรอบหนึ่ง แล้วก็พับครึ่งอีกรอบหนึ่ง ก็จะเป็นสีอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะมองไม่เห็น ทำสัญลักษณ์ไว้ก่อน ตรงนี้ตัวพับครึ่งที่เมื่อกี้อย่างนี้ ก็คือมุมนี้ จับปลายตรงนี้ ปลายนี้นะ จับมาตรงนี้ กรีด กรีดเข้านะ เอียงข้าง เอียงข้างตรงนี้ พับ พับ หลังจากนั้นพลิกค่ะ พลิกมาอีกทางนี้ มุมนี้นะ เอียงเข้ามาอย่างนี้ เอียงเข้ามาอย่างนี้ เรียบร้อย พลิกมาอีกทางหนึ่งก็จะเจออย่างนี้ คือตัวที่เราพลิกไป ขึ้นแบบเลยค่ะ เราอยากได้แบบไหน ขนาดประมาณไหน ขึ้นแบบเลย ขึ้นแบบตามความเหมาะสมของเรานะคะ อันนี้เอาออกเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวคราวนี้ก็คือใช้กรรไกรตัด ตัดตามแบบที่เราเขียนนะคะ นี่ เราก็จะได้เป็นกลีบดอกไม้อย่างนี้ ตัดให้เขาสวยงาม กางเขาออกเนาะ นี่เขาจะได้ห้ากลีบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หลังจากนั้นไปวางในนี้เลยค่ะ อ่ะ เปลี่ยนเนาะ นี่ วางกับอันนี้ วางกับอันนี้เห็นชัดไหม เอาใหม่ กลับมาเหมือนเดิม พื้นขาว วางกับตัวนี้ กระดาษที่พอเหมาะกับงานของเราค่ะ ขึ้นแบบได้เลยค่ะ หลังจากนั้นขึ้นแบบได้เลย ใช้ดินสอลากเลย ลากเขา ลากเข้าอย่างนี้ ไปเรื่อยๆค่ะ จนครบห้าเลย นี่นะ แน่เรียบร้อยขึ้นแบบ เป็นดินสอ ตัดเลยค่ะ ตัดตามแบบที่เราตัดไว้นะคะ ตัวนี้คือตัวแบบที่เราจะไว้ใช้ค่ะ ตัวนี้เนาะ หลังจากที่เราได้ตัวกระดาษสมุดตัวนั้นแล้ว เราก็เอามาตัดเป็นแบบตัวนี้ แบบตัวนี้ก็คือ เอาไว้ทำแบบตัวต่อไปค่ะ ตัดแต่งให้สวยงามนะคะ กลีบอยากได้แบบไหน ก็ตัดเอา คราวนี้ก็คือ ตัวนี้ อ่ะ นี่ตัวต้นเนาะ แล้วเป็นตัวนี้ ไปตัดให้เรียบนะคะ คราวนี้ก็คือ จะทำให้ดูมนนิดนึง ก็เลยเอาตัวนี้มาตั้ง คือช้อน ช้อนที่เราช้อนพลาสติกเรานี่แหละ เอามาตั้ง เพื่อจะทำให้เป็นกลีบมนค่ะ คือจะอยากได้กลีบเขาประมาณนี้ ก็คือประมาณนี้ ก็คือจะใช้ช้อนนี่แหละ กลีบความมนของเขาค่ะ ใช้ความมนของเขา ขึ้นแบบ ทำไปเรื่อยๆค่ะ นี่ เห็นชัดไหม แล้วเราก็จะตัด ตัดมาประมาณนี้ค่ะ ให้เป็นอย่างนี้ นี่ ทรงนี้เลย ก็จะเป็นทรงนี้เลย อ่ะ ปิดชื่อเขาหน่อย เพราะว่าเป็นกระดาษรีไซเคิล นี่เนาะ ก็จะตัดเป็นทรงนี้ หลังจากนั้นก็คือ เอาไปทาบกับพวกนี้ได้เลยค่ะ นี่ ทาบพวกนี้ได้เลย แล้วก็ตัด ตัวนี้ก็จะกลายเป็นแบบ ตัวนี้ เวลาที่เราใช้งานเนาะ โค้งเข้าก่อน โค้งเข้าเข้ามาก่อน ตัดก้นนะ แล้วก็นี่ ไปใช้งานตามแบบที่เราชอบเลย อยากจะทำดอกไม้ก็ได้ หรือจะไปทำเป็นอย่างอื่นก็ได้ แต่นี้คือจะเอามาทำกับตัวงานเฉพาะของเราค่ะ ตัวนี้นะ ตัวเนี้ยทำดอกไม้ได้เลย แล้วก็จะมาทำกับงานเฉพาะแบบนี้ เห็นไหม นี่ติดแล้ว อันนี้แห้งแล้ว อันนี้รอแห้งก่อน นี่ อย่างนี้ ตั้งชื่อว่าดาบดอก ดอกช้อนทองค่ะ มาจากตัวนี้ ขอบคุณที่มารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยค่ะ ดอกช้อนทองนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ